สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox ใน map อะไรวะกายวันนี้มา map อะไรวะ
เป็นแบบหนีตำรวจ
เออ แล้วเรา
หนีตำรวจ
โดนคดีอะไรวะกายโดนคดีอะไรวะ
เราโดนคดีแบบกินส้มตำไม่จ่ายเงิน
เออ นี่ไงเราเลยต้องเข้าคุกเนี่ยดีเออชิบหาย กูบอกให้มึงจ่ายไง ไม่จ่ายตังค์อ่ะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะ มาแหกคุกกันดีกว่าไอ้กาย อ่ะโอเคตอนนี้เราอยู่ในด่านนี้ละมา เราขึ้นไปวันนี้ดีกว่าตามมาตามมาตามมา นี่ไงนี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ มาเดี๋ยวกูเปิดเลย มาไกล โอเคไปเลยไปเลยไปเลยเอาเชี่ยเอาโอเค ปุ๊บตรงนี้สวยสวย เดี๋ยวกูปากลัวไปโอเคสวยงาม นี้ต้องกดปุ่มใช่ป่ะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค ฝั่งนี้ไปฝั่งนี้เฮ้ยเชี่ยล่วง เอาแล้ว
กดปุ่มก่อนกดปุ่มก่อน
อะไรวะเนี่ยกาย เว้
กดปุ่มก่อน
ย
กดปุ่มก่อนปุ่มแดงเห็นปะ
โอเคกดแล้ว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  เห็นแล้ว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  ไหนต้องอ่ะ อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฝั่งนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ขึ้นห้อง
โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ โอเคแล้วก็ตามท่อนี้ใช่ป่ะโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวละโอเคกูล่วงมาตรงท่อแล้ว อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ ห้องไหนวะกาย
ห้องกลาง
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ห้องนี้ห้องนี้ห้อง
ห้องนี้ใช่ป่ะไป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 
ใช่มันจะมีกล้วยให้ขุดลงไปเลย
ขุดขุดขุดต้องขุดต้องขุด
กดคลิกซ้าย
เดี๋ยวเราจะขุด
กดคลิกซ้ายขุดลงไปเลย
โอเคโอเคโอเคกูขุดลงไปแล้วขุดลงไปแล้วโอเคอุ้ยคุกอะไรวะเนี่ย
เอออันนี้คือคุดผิดกฎหมายวะเนี่ยทำไมมันข้างใต้แบบ
เชี่ยคุก กู ว่าแปลกๆแล้วอันเนี้ยคุกหรืออะไรวะ กูว่าเงินภาษีกูหายไปไหนหมดไม่ใช่แล้วเฮีย
ระวังไม้กระดานหักด้วย
โอเค โอเคอุ้ยเฮ้ยนี่ไงหักแล้วหักแล้วโอ้โห ไม่โหดว่ะเอ้ามึงล่วงเหรอ
นี่ไง ตาย
เออเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ
มึงทำมึงทำหักอ่ะ มันต้องรอ
เฮ้ยไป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  เฮ้ยโอ้โหแม่งเป็นหัวกะโหลกเลยว่ะเฮ้ยเอ้ยต้องระวังอย่าล่วงอย่าล่วงอุ้ยเชี่ยเกือบสวย อุ้ย ไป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  โอเค เอ้ยไม่ได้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  อุ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ได้ปะวะ
เกือบไม่ทัน
ถึงปะ อุ้ยไอ้เหี้ย
ถึง
นี่กูไม่ทันกูไม่ทันเอาใหม่ใหม่ใหม่เชี่ยแม่งโลภเกินไอ้สัตว์ เว้ยเอาเชี่ยล่วงเอา โอเคไปรอรอแป๊บรอแป๊บกูกำลังไปละ
เมื่อกี้กูวิ่งทันเฉยเลยเกือบโดน
โอเค เอาเชี่ยผิดด้านกูกำลังทันเออเมื่อกี้มึงวิ่งทันได้ไงวะกายโคตรฟุกอ่ะ
ต้องรีบวิ่งอ่ะต้องรีบแบบเห็นปุ๊บต้องรีบวิ่ง
มึง วิ่งข้าม step มาเลยอะเมื่อกี้มึงวิ่งข้าม step มาเลยอะ เอาเชี่ยกูตายอีกแล้ว
เมื่อกี้เกือบไม่ทัน
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เอ้ากูตายได้ไงเอ้ากูโดนบอลเหรอ
มาโดนเฉียดไงอ่ะเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ
เอ้าจากที่กู
ไปเคลียร์กาย ทางเดินมึงไม่อยู่ข้างบนนี่เองอ่ะไอ้เหี้ยกูโคตรเสียดายแทนมึงเลยกูรอเดี๋ยวกูรอ เอ้ยไปเลยไปเลยไปเลย
กูร้อยขั้นตอนเลยไง
มามามากูรอเอ้ยมาแล้วเอ้า
โอ้ยร้อยขั้นตอนไม่ได้หรอกเมื่อกี้กูเข้าเร็วไป
เอ้าไอ้กาย ใจเย็นใจเย็น เนี่ยมึงบอลแม่งผ่านไปมึงรีบมาเลยเออวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาโดนมาโดนมาโดนมาสวยสวยแล้วเข้าโอเคไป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 
เกือบไม่วะเกือบ ไม่รอด
เกือบแล้วเกือบแล้ว เอาแล้ว กูเอาแล้วฝั่งนี้ใช่ไหมไป แล้วก็กด
เอ้า กดผิด
ดึงหนึ่งทีโอเค
โอ้โห
โอเคไป
กูกดตัว E แล้ว
ไปได้กูไปได้โอเค
กูกดผิดไปนึงกดตัว E
โอเคกูไปได้แล้วกูไปได้แล้วกูไปได้แล้ว โอเคเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ โอ้ ทำไมทางมันหลุดอย่างนี้วะ ใครเขาเอามาแทะเลยวะเนี่ย
เอาคนลื่น
โอเค
อุ้ย
ไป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 
ผมแม่งกดตกกูเผลอตกอีกแล้วกูเผลอลืมไป เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้น
เอาเช็ดล่วงเอา
รอก่อนต้องรอก่อน
โอเคโอเคโอเคกูไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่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 
มันจะหายไปแล้วมันค่อยมาเราค่อยกดไปกดตรงนี้ แล้วก็ไปกดตรงแท่นมันจะขึ้น
โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
กูเคยตายแล้วล่ะ ลืมไปว่ามันต้องรออะไร
โอเคกูขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ลองขึ้นไป
หูของกูแบบเบี้ยวอ่ะตอนเนี้ย
ของกูก็เบี้ยว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไอ้ของกูแล้วคือของกู มากูดีแล้ว
โอเคมาเอาแล้วว่ากายยาดีดไม่เอามาจากโรงไอแมปโรงเรียนที่เราเล่นวันนั้นปะวะ
นี่ไง
ใช่ปะวะเหี้ยโอ้โหแม่งโคตรดีดอะ เอาแล้วกูยาม้ากูไป ไปยาม้าไป เดี๋ยวกูโฟกูโคตรโฟอะ ไปแล้วกูไปสวย สวยงามปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวยปึ๊บสวย สวยปึ๊บปึ๊บโอเคสวยมาแล้วกายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอเคมาแล้วว่ะเรามาโผล่ในคุกนี้แล้วว่ากาย โอเคตอนนี้เราก็ไปฝั่งนี้ เรา save ก่อน เอาบันไดมาแล้วกัน
เมื่อกี้มันไม่ใช่ save มันคือ respawn นะ
เออนั่นแหละ เอาอยู่ไหนวะทางไหนอ๋อทางนั้นใช่ไหม โอเค
ไม่ตรงหรอ
นี่ไงได้ละ
อ๋อบันไดอยู่
1 hour later.
ตรงละตรงละตรงละเอ้ย
ไปละ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้ป่ะได้มึงได้ป่ะมึงได้ป่ะ เคเห็นแล้วเห็นแล้ว มามามา อุ้ยได้แล้ววะ
มันต้านมันต้านลองมันต้าน
ได้ได้ได้กูว่าไหว โอเคโอเคโอเคสวยเอาเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ
อ้าวกูตาย
โอเคมาโดดแล้วโดดมาโดดมาสวยไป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  เราจะได้ออกไป ดูโลกข้างนอกแล้วไปไกล มาปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยเชี่ยเชี่ยล่วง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  แม่งโดดสูงสูงแปลกๆเอาชิวล่วงอีกละ ดีดีดีปึ๊บโอเคปึ๊บ กูล่วงอีกแล้ว ไม่ได้ละต้องใจเย็น
1 hour later.
ๆโอเค
แต่ไปต้องปิดวาล์วนะเปิดปิดวาล์ว
โอเคโอเค คุณมาละ
มันจะมีวาล์วอยู่สามที่
โอเคกูมาแล้ว ปิดวาล์วปิดวาล์ว
จะมีวาล์วอยู่สามจุดอะเห็นปะ
อ๋อเห็นแล้วมีกูปิดวาล์วหนึ่งละอีกวาล์วอยู่ไหนวะ วาล์วหนึ่ง อันนี้อีกวาล์วหนึ่งแน่เลย นี่ขาดอีกวาล์วหนึ่งอ่ะ
อุ๊ยอื้อหือ
อันนี้เจอแล้วเจอแล้วเจออีกวาล์วละ
ผมไม่งโดดไม่ถือกูโดด
เอ้า โอเคกูได้อีกวาล์วละ ตอนนี้กูครบทุกวาล์วละเดี๋ยวกูกำลังเดินไปละ โอเคตรงนี้ ปึ๊บโอเคฟึบ โอเคปึ๊บโอเคสวยเอ้าล่วงเอาใหม่ โอเค ไปละไกล กูกำลังเพิ่งผ่านด่านนั้นอุ้ยนี่ไงไอ้ด่านที่มึงพูดอะ
ยังไงเนี่ยมาแล้วน่ะวิ่งมาแล้ว
ปับ ปับปับโอเคกูผ่านละเอ้ยยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน ปึ๊บเอ้าล่วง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 
มันมีสามอันอะ
ไม่เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ปั๊บ มันต้องโดดให้ถูกจังหวะไงโอเคกูมาละ
เดี๋ยวรอ มันต้องโดดตรงสีเหลือง
อุ้ยเชยพลาดว่ะไม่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  ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเค นี่โดดอันสุดท้ายอันสุดท้ายอุ้ยเชี่ยล่วงอีกแล้ว แม่งยากอยู่นะเนี่ย มาแล้วกูปึ๊บ
1 hour later.
ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไอ้โอเคสวยสวยสวย ได้แล้วไว้ไกลมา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 
มา
นี่อันนี้ด่านไหนนี่ เอาแล้ววะลอยใช่ป่ะ
ลอยขึ้นมาอยู่บน ไอ้บนแท่งเหล็กเนี้ยเห็นปะแท่งเหล็กเนี้ยเหล็กเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อกูไม่เห็นกูไม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เข้ามาให้ได้
โอเคโอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคสวย นึกว่าลอยขึ้นไปข้างบน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มา เอาแล้วเชฟ
ต้องเอาปืนใหญ่ยิง เอาปืนใหญ่ยิงเชฟ
เอาเป็นใหญ่ยิงเชฟใช่ป่ะโอเคไปแล้ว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 
ใช่ ไปเก็บปืนใหญ่ตรง นั้นมันจะมีบาซูก้าอยู่ให้ยิงเชฟให้ตาย
อ๋อแน่เห็นแล้ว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 เดี๋ยวกูเดินตามมึงอะ มาแล้วไกลโดดไปได้ป่ะเชฟเข้ามาได้เลย ไป โอเค ได้บาซูก้าแล้วอยู่ไหนวะอ๋อนั่นไงกูยิงฟรี เอาเชฟยิงไม่ได้ เอาสวยมันติดเอามันติดเอามันติดบั๊ก เอามันติดบั๊กกูยิงฟรี
ไม่ติดอ่ะ
มันติดมันติดของกูติด
ติดเหรอ
เอ้ยไม่ติดแล้วเชี่ยแม่งไม่ติดแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว เดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ ไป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  เฮ้ยอันนี้อะไรวะสไลเดอร์เหรอ ไปแล้วโอ้โห
ไทเดอร์
โอ้โหโอ้โหเฮีย โอ้โหโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหตัวกูหมุนติ้วเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทางไหนวะ นี่ไงเจอแล้วบันได โอเค อุ้ย เฮ้ยทางออก
มันไม่ออกหรอกมันจะมีให้ไป
เอาแม่งเหลี่ยมกู
มันยังไม่ออก อันนี้ยากอันนี้ยาก
เอาแล้ววะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ยากหรอก
มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่มันต้องสู่จังหวะอะปึ๊บโอเคผ่านไปได้สวยอันแรก อันนี้ล่ะโอเคสวย โอเค สวย สวย โอเคอึ๊บโอเค มาแล้วด่านต่อไปอะไรวะนี่ อุ้ย
อ๋อเอาบันไดมาต่อ
อันนี้
จะให้บันไดตกอะด่านนี้ไม่ง่ายแต่ไม่ยาก
โอเค เอาบันไดมาต่อ
ขอไว้ก่อนว่าด่านนี้ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก
อ๋ออันนี้เอาไม้มาต่อรู้แล้วแล้ว ไงต่อวะเอ้าไม้กูหายไปไหน
มันตกปะล่ะ
อ๋อมันต้องกดค้างเหรอ
ไม่ใช่มันจะตกอ่ะมันจะตกเปล่ามึงวางมันตก
อ๋อได้ละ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  เออบางทีมันวาง เอ้าเชี่ยร่วง
มึงต้องวางให้อยากให้มัน
ชิบหายแล้วกูไม้
อย่า วางอยากให้มันออกไปมากอ่ะถ้าวางออกให้มันออกไปมากมันจะตก
เอ้า แล้วไม้กูไม่รีด้วย เอ้า มาแล้วไม้กูรีแล้ว โอเคเอาใหม่ เอ้าเชี่ยไม้กูร่วงอีกแล้ว ไอ้เชี่ยกูยังไม่ได้อันแรกเลย โอเคมาแล้วกาย
ผ่านแล้ว
เชียร์ผ่านแล้วเหรอ โอเคได้อันแรกอ๋อมึงกูเอาไม้นี้มาต่อไม้นี้แล้วกัน ได้ปะวะ โอเคสวย
ได้อย่างนั้นก็ได้
โอเคแล้วกูหยิบไม้นี้มาต่อไม้นี้เลย
อืมอย่างนั้นเร็วกว่า
โอเคสวย โอเคแล้วกูทิ้งไม้แม่งเลยไป <laughs> มา อุ้ยอันนี้อะไรนี่ เอาเลยว่ะ
ปืนต้องยิงต้องยิง
โอ้ย
ยิงเหมือนไอ้เมื่อกี้แต่
นี่มันเมื่อกี้แต่อันนี้ไม่โหดกว่ามา แล้ว
พยายามยิงไอ้ตรงปืนไว้อะเห็นหลอดเลือดปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พยายามยิงตรงนั้นไว้อะทางซ้ายทางขวาพยายามยิงไว้
อ๋อเห็นแล้ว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 
มันจะปล่อยลูกกระสุนด้วยลูกกระสุนเจ็บตะมีโอกาสตายนะ
โอเคโอเค อันนี้โอ้โหเชี่ยไม่โดนเลย โอ้โหโอ้โหลูกกระสุน
เล็งแขนอ่ะเล็งแขน
โอเคโอเคโอเค เล็งแขนมันอยู่ นี่กูยิงมันอยู่ปึ๊บ ปึ๊บโอเค โอเคสวยทางไปข้าง สวย โอ้โหตำรวจแม่งเครื่องโอ้โหโอ้โห ยิงกูยิงกูมันยิงกู ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเคสวยตายแล้ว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 ไปไหนต่อไปไหนต่อไปไหนต่อ
ขึ้นรถขึ้นรถ
นี่ไงนี่ไงเฮ้ยรอกูด้วยกูมาแล้วกูมาแล้วกาย บ๊ายบายนะไอ้เหี้ยคุกโง่มาแล้วเฮ้ยเราจะได้กลับบ้านแล้วกายไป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 
อืมใครบอกได้กลับบ้าน
เอาเหรอ
ไปหายายแก่
มีเหรอ
มันจะได้รู้ว่าด่านต่อไปอ่ะแม่ง
กูขับรถสวัสดไปแล้ว
โคตรเป็น
มีเหรอ มา
ด่านต่อไปแม่งแม่งหน้าตาโคตรเหี้ย
มาแล้วโอเคกูมาแล้วกาย เอารถน้ำมันหมดรถน้ำมันหมดไปเราต้องไปฝั่งนี้ต่อ โอเคตอนนี้อ๋อมันมีบันไดโอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
อุ๊ย ตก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 
อันนี้อะไรวะเนี่ยกาย โอเคกูขึ้นไปอยู่ นี้โอเคไม่มีอะไรมากก็กระโดดไปปึ๊บ ไปฟึบโอเคฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบโอเค ฟึบฟึบโอเค เฮ้ย
ตกอีกแล้วโว้ย
เดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ เฮ้ยอะไรเนี่ยฮอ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  ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเดี๋ยวกูรอมึง ไปไปไป ได้กลับบ้านแล้วไปไกล มา กูนั่งแล้วกูนั่งแล้วกูนั่งแล้วไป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 แล้ว เย้ เฮ้ยคือ
มันจะพาไปที่ที่หนึ่งอ่ะ
ใช่เหรอ อ๋อกูไปแล้วฮอไปแล้วฮอกูไปแล้ว
อืม
เอ้า เอ้าสุดท้ายเรามาเป็นตำรวจเฮ้ย จบแล้วไอ้กายโอเค โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับการหนีจากตำรวจในคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันครับ
นี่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 ยัง
โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องมึงจะไปอีกเหรอ
มึงได้ใจไป